ดีเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็พบกับโปรเจกต์ไม่เดสเปคสองนะฮะโอเควันนี้จะมาเล่นให้ทุกท่านดูกันกับเกมที่ได้ชื่อว่าเออ่หลอนอีกเกมหนึ่งนะครับผมเดสเปคสองมาเราจะมาเล่นกันในโหมดซิงเกิลนะครับผมผมจะทําการนิวเกมเลยนะอันนี้ผมเล่นมานิดน,นึ่งลนะสนุกมากอ่านิวเกมระดับเป็นนอร์มอลแล้วกันนะครับผม อ่านกันเองนะครับผมผมเปิดสับให้ละ <c oughs> นี่ไดจรับบทเป็นไอแซคเซอร์ไอแซคนิวตันอ่าริชาร์พีเซนเวนเซเดสเปกสอง Isaac, are you there, come? Come in. Isaac, come oh, so oh, Isaac. Isaac. The Ishmer is a great ship. I am so lucky to be serving aboard her. Enjoy last. You know they're going to decommission her next year. Isaac. Thank you. ัที่เราจะเล่นเป็นคนนี้นะครับผมไอแซคส่วนเกมนี้ผมก็ซื้อกล่องมาลองเล่นดูครับผมยังไม่ลองหมดมันตีเลยถ้าใครมีกล่องก็มาเล่นกันได้นะกล่องอะเล่นผ่าน E A E A account นะครับผมไอแซคไอแซคไอแซค You away for moment were there, drifting Mr. Clark. a I believe you were telling me about your nightmares that you've been having. Mm, nice about man. your dead girlfriend? Nice what was her nice name? Nice Nicole. I didn't want it to end like this. I really wanted to see you again. Just I, just to... one... I loved you. I always loved you. Yes. Nicole Brandon. She was a senior medical officer stationed aboard a Planet Cracker-class vessel. เผื่อไม่ได้ลมนครับผมเซตติ้งออดิโอเอาซาวด์หกสิบแล้วกันมิวสิกเหรอเอาหกสิบไม่มอเลยแล้วกันนะครับผมเสียงคนพูดก็หกสิบเสียงเอฟเฟคก็หกสิบ Uh, yes. part of a mining operation on Aegis 7. I understand communications went down shortly after their arrival. You were part of the repair mission. A mission for which you volunteered. Am I right? What did you find aboard that ship, Isaac? I found something. What did they find aboard the ship, Isaac? The marker. marker. Did you have contact with this?. Marker? The dog, the marker. It made you see things, didn't it? Things you didn't want to see. Ooh, Who is What the fuck? What did it say, Isaac? What did it say to you, Isaac? Ooh, Who is Isaac. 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 Can you function? Oh. Who is this, sir? Ah. Isaac. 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 Can hear me? Dana. Dana, I found it. Good... Repeat, I heard it now. Great work, Franco. Be careful. He's been out a long time. Oh, yeah. Okay. Good, good. Daddy, daddy, daddy. We gotta get you out of this straitjacket. Where, are where what? <coughs> Alright, I I know <coughs> you're confused right, <coughs> right now. I can explain <coughs> everything <coughs> but, <coughs> but you got <coughs> <have> to Trust <coughs> <them>, me, okay? Oh, <coughs> <Let's stand. coughs> You're in terrible, terrible danger. <coughs> Wait! <coughs> <coughs> โอ้โหเต็มเตไม่น่ารอดอุ้ยอะไรงอเนี่ยโนโนโเอ้ยโอ้โหโดนอย่างนี้แงโกแงโกวาแซฟฟิเนตออฟก็อดสบาดีไหมจับโอเควิ่งครับกดชิปวิ่ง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 เลย เอ้ยตัวอะไรตัวอะไรอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งเออทันทโอ้ลีบิ่งนะครับผมลีบิ่งวู้ดส h เฟิร์สเออเอ้ยผิดด้านผิดด้านโอ้เอาใหม่นะครับผมเอาใหม่ตะกี้ไปผิดด้านเอ้ยโอ้ยมาถึงให้วิ่งเลยลัานล้านล้นโคตชิปโอ้โหโนโนโน่ กดชิปนี่เดี๋ยวจ้าเอ้ยเดาผิดหรือเปล่าเออเดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้เอ้ยไอ้กด e ครับผมกด e กด e รัวๆกด e อ่ามันจะมี e ให้กดนะครับผมเพือรอดมาแล้ว ไปไปวิ่งต okay. ่อวิ่งต่อโอเคครับผมนี่ก็เป็นจุดเซฟผมขอเซฟไว้ก่อนแล้วกันมาแล้วก็เป็นวิศวะนักวิศวานะครับผมไอแซงเนี่ยมาเซฟไปแล้วสำรวจก่อนมีอะไรให้เก็บบ้างแรกแรกมันยังไม่ให้เก็บหรอครับผมโอเคไปทางนี้กด e เป็นการเปิดนะครับผม โอ้ยขวางขวางอุณเอาคนอย่าเพิ่งกิงเดี๋ยวเมื่อกี้เอ้าเอ้ยโดนอะไรกินเนี่ยเอเลียตโอ้โหโอ้โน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 ้ดขาดูหน่อยโอ้ยดูไม่ได้ไม่เหลือเอ้ยเสียงอะไรอ่ะโอ้โหเฮ้ยทำการสำรวจนะครับผม ลองไปทางนี้ดูนะครับผมในทางนี้คะเนี่ยนี่อะไรเนี่ยแค่กด e เปิดเข้าไปโอเป็นทางไหนเนี่ยคอมพิวเตอร์เพียบเลยไม่ใช่คอมพิวเตอร์ละ โอ้ยโอเคไปทางนี Ele ้นะครับผมมาวิ่งวิ่งวิ่งกดชิปไปด้วยนี่ไงเจอคนแล้วเฮ้ยอย่าทำร้าย Come on, man. Listen for, I remember you. Oh, <laughs> we <laughs> Terminated. <laughs> <there's one> more. <laughs> Listen to me, man. <laughs> Will matter? Listen to me! Will We can both get out of here. <laughs> <laughs> just, just cut me out of the street <laughs> jacket. I'm getting out of here Alive? <laughs> oh, don't do it. นี้เราก็โดนฟันเลยนะฮะโอ้เฮ้ยฟันแต่ไม่ตายเหมือนมันจะแก้ไอเชือกอะไรให้เรานะครับผมมามามามันจะให้เราไปเก็บแฟลไลท์ในนั้นฮะในตู้นั้นโอเคขอบคุณมาก Go ahead โอเคทำการโอเพนศใยการกด E นะครับผมในนี้ก like ็มีอะไร Small Med pack น่าจะเป็นยานะครับผมยาฮิวกด E pick up ไปอ่ากด Q เป็นการฟื้นเลือดนะครับผมอ่าเนี่ยไอ้หลอดด้านหลังเนี่ยคือเลือดนะครับผมเห็นไหมเนี่ยอืมมันจะเพิ่มกด E เป็นการหยิบแฟลชไลท์อยากได้ปืนนะ เฮ้ยเฮ้ยแกฆ่าตัวตายทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยพี่บ้าไปแล้วหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาถึงพี่แกฆ่าตัวตายเลยโอ้ยโอ้ตอนนี้ห้องเล็กมากเลยนะครับมาทำการกด E ออกออกจากที่นี่ก่อนมาด้านนี้ประตูด้านนี้ Clark? Isaac, Isaac Clark, is that you? Who are you? Where are, are, are you going? going? I'm Who are you trying trying you? Why? Why? What's going on? You're we'll suffering from a unique form of dementia, Isaac. Something okay, you contracted right? on Aegis seven. How do you know that? How do you know, How do you know all this about me? Your dementia will kill you. But if you can get here, I can treat you and get you to safety. Why should I trust you? Because I'm not the one treating you. follow the route I'm sending you. กด e ที่เอ่ออินเวอร์เตอร์ลิฟต์นะครับเคี๋ยครอรอลิฟต์ต่อยต่อยโอ้ยมัจัดโอ้ยบรรยากาศหน้าหน้าเดินมากเลยเนี่ยโอ้โหโอ้ย,อ,ยอะไรเกิดขึ้นกด b อ๋อ B คือเส้นทางที่เราควรจะไปนะพ่อเ,เจ้าช่วยมืดจัดโอเคกดคลิกขวานะเป็นการใช้แฟลชไลท์ทขออภัยนะอาจจะงงหน่อยขอเฮ้ยเอยเอ วอตเต์ฟัคโอ้โหตะกี้ตกใจเลยนะเนี่ยมาทำการเดินไฟกด B มันจะเป็นจุดที่เราต้องไปโอเคโอ้เจอเซฟเจอเซฟอืมโอเคผมเซฟที่สองเอาไว้ให้เซฟสำหรับแคทเซฟแรกคือไวเล่นนะครับผม อันนี้เพิ่งถึงแชปเตอร์แรกอยู่เลยยังไม่ไปถึงไหนเล่นเกมนี้ยาวเลยนะครับเนี่ยอันล็อกนะผมเปิดตูต้โอ้โหห้องก็น่าจะมาน่าจะช่างเหอะกดบีกดบีวิงว่งวิงว่งวิ่งวิ่งโอ้ยเสียงอะไรนี่อ่ะอ้เกิดอะไรขึ้น ไอแซคไอแซคครับเกิดอะไรขึ้นโอเคกด e เคลียเราก็ไต่ท่อไปโอ้โหหัวเอ็มมากเมื่อกี้ใครเห็นแบบผมบ้าง อเคเดินไปนะผมเอ้ยไต่ขาดนีกขาดมาบายเฮโลนนี่อะไรเนี่ยไอ c h ุณสบายดีไหม Why u helping me If Tidman f i d s you more people w i l i e ไม่ออกจะให้กดอะไรตรงนี้กด E ตรงนี้นะครับผมการถอยมา อะไรมาเนี่หมืนอมนเราจะไดอ้อาวุธใหม่แล้วนะครับผมโอเคกด F โอเคกดคลิกขวาก่อนนะครับผมกด F เล่นต้องให้โอ้โหบังคับได้อาฮะบังคับได้นะครับผมนี่แล้วเวลาจะปล่อยไอ้ของที่บังคับกดกดเมาส์ซ้ายนะครับผม โอเคไงต่อเอ่ยอินเวอร์เตอร์โปรเกรสพิซซารีคเอ็นเนียร์เล็กเอ็กซิท